สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับผมช่างบิ๊ก วันนี้พามาชม Toyota Camry Hybrid ปี 2012 ครับผม เนี่ย คันนี้ก็มาด้วยอาการช่วงล่างมีเสียงดัง เวลาเบรกมีเสียงดังก็ ตรวจเช็คแล้วครับเป็น ผ้าเบรกหน้าหมดแล้วก็จานเบรกเป็นรอยครับก็ทำการเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เจียจานเบรกหน้าหลัง และโช้คหลังที่มีเสียงดังก็น่าโช้คหน้าหลังเสียครับ ก็ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนโช้คอยู่เดี๋ยวมาดูโช้คเสียกัน อันนี้เป็น นี่ฮะโช้ค นี่ฮะ อันนี้น้ำมันรั่วโช้คเสียคืออาการยังไงครับ เนี่ยครับมือโยกขึ้นโยกลงได้เลยครับ เนี่ย ฮะ ไม่มีความหนืดเลยครับ อันนี้คือโช้คเสีย แต่บางรุ่นนะฮะ บางรุ่นลูกค้าที่ว่าน้ำมันทำไมไม่รั่วช่างแต่ว่ารถทำไมแข็งกระด้างก็คือ มันจะมีวาล์ว rebound อยู่ในตัวโช้คครับตัวนี้จะเป็นวาล์ว วาล์วมันจะเสียครับบางครั้งเนี่ยฮะกดไม่ลงครับแข็งปักเลยครับ อันนี้คือโช้คก็ตายเหมือนกันครับแต่ไม่มีรั่วครับแต่ว่าโช้คเสีย ความนิ่มนวลของรถจะไม่มีเลยครับเนี่ยฮะกด แข็งปักลงไปเลยครับ ก็คือวาล์วมันเสียครับตัวนี้ ก็คันนี้ก็ เป็น ไฮบริดครับ นี่ฮะแบตเตอรี่ยังอยู่นี่อยู่เลย ตัวนี้เป็น Camry Hybrid โช้คนี่ เช็คหน่อยครับบางคันก็บางคนก็คิดว่าโช้คไม่รั่วครับแต่ว่ามัน ก็ ไม่รู้จะบอกไงครับก็มันเสียครับช่างก็บอกว่าเสียแต่บางคนบอกช่างโช้คผมไม่รั่วมันเสียได้ยังไงครับนี่ฮะ เสียครับเพราะกดไม่ลงเลยครับเนี่ย แข็งปักเลยครับ คือวาล์วมันเสียครับอยู่ข้างในตัวโช้คอันนี้ก็เป็นของใหม่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวรอดูนะครับกดลงให้ดู นี่ฮะ กระเด้งขึ้นมาแป๊บนี่อันนี้โช้คใหม่ กำลังจะประกอบครับอันนี้คือช่างน้อมก็ ทยอยประกอบไปครับ ก็คันนี้เดี๋ยว ทำการประกอบเสร็จแล้วก็ไปลองดูครับไปเทสดู โอเคครับผม ก็คันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ